สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel เร่งเครื่องต่อไม่รอแล้วนะครับสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำทุ่มงบ สามแสน ดึงมืออาชีพโกโปรดักชั่นลุยถ่ายทำ เอ็ม วี ซิงเกิลสุดปั้วนะครับ ว้าว คาวาอี้อีหลีเดอร์ของยูกิไหทองคำเน้นธีมญี่ปุ่น โอ้โห สุดยอดเลยนะ เน้นธีมญี่ปุ่นด้วย น้องยูกิเนี่ยเหมาะสำหรับธีมญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่า เอ็ม วี นี้จะเน้นธีมญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่มีไทยผสมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธีมญี่ปุ่นนะครับ เนื้อเพลงก็จะออกประมาณว่านะซอยจุนะครับ ซอยจุมาแต่เนิ่นแต่นานเลยนะฮะ แล้วก็มีผสมกับอาหารญี่ปุ่นด้วย ซอยจุจะไปประทะกับเนื้อวากิวหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอรับชมนะครับ แต่งโดยนะครับเนื้อร้องนะนั่นก็คือนันสาธุ อัดเสียงเรียบเรียงอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกนะครับ ยกทีมไปถ่ายที่ไหนนะครับ ก็ไปถ่ายทำที่ฮาราจูกุได้แดนเซอร์ลำไยไหทองคำด้วยนะ ก็คือน้องพีพีนะครับกำลังฮอตฮิตเลยตอนนี้ พีพีแดนเซอร์ชายลำไยไหทองคำเป็นพระเอกยูกิไหทองคำแล้วก็ยูกิไหทองคำเนี่ยร้องนำแล้วก็เป็นนางเอกด้วย ซึ่งควบสองตำแหน่งเลยนะ คาวาอี้จะไปโดนใจท่านผู้ชมขนาดไหนก็ต้องติดตามชมละกันนะครับสำหรับบรรยากาศถ่ายทำสุดน่ารักสนุกสนานเนี่ยยูกิก็ได้ถ่ายทอดให้เห็นถึงความน่ารักความสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองให้กับเหล่าแฟนคลับเห็นนะครับว่าทั้ง เอ็ม วี ในการถ่ายทอดในการถ่ายทำเนี่ยถึงจะร้อนขนาดไหนถึงจะ เหนื่อยขนาดไหนก็ต้องสู้แดดสู้ฝนไปตามๆกัน แล้วก็สู้กับความเหนื่อยยากลำบากเพื่อให้ เอ็ม วี ออกมาอย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวเลยนะครับ ยูกิโชว์แดนกับแดนเซอร์สุดฟาดลงล็อกเป๊ะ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 เลยนะฮะชุดก็เปลี่ยนหลากหลายแบบแนวญี่ปุ่นนะครับรู้สึกว่าแอร์จะเห็นเสื้อสีชมพูแล้วครับแล้วก็เสื้อสีดำด้วยนะตัดกันแบบสวยงามมากๆเลยเสื้อผ้าหนาผมชุดฉากส่วนใหญ่เน้นญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะ เอ็ม วี เพลงนี้ทุ่มงบเท่าไหร่ครับลองมาเทาลองมาเดา <laughs> ลองมาเทาลองมาเดากันดูเท่าไหร่เอ่ย สามแสน บาทโอ้โหสุดยอดครับ สามแสน บาทเลยนะ เพลงนี้ทุ่มงบ สามแสน เลยนะครับจัดเต็มเลยเช่นเคยเน้นทีมญี่ปุ่นไปเลยพระเอกได้พีพีพีรชาที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งถ้าบอกว่าแดนเซอร์ชายลำไยทองคำมีสองคนอีกคนก็กำลังจะดังไปตามติดๆนะครับแล้วก็ยูกิเนี่ยเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยยังไงก็ฝากติดตามช่อง วาย ที แล้วก็ค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามยูกินะครับหรือน้องยูกิไหทองคำก็เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับ เอ็ม วี สุดปั้วสุดปังเร็วๆนี้นะครับ